สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์สำหรับทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ Shutter Speed ช่องรับแสงแล้วก็ตัว ISO ของกล้องนะครับ หลายคนที่เริ่มหัดถ่ายภาพเนี่ยอาจจะเห็นอยู่แล้วล่ะว่าในกล้องเนี่ยจะมีโหมด S โหมด A หรือโหมดบางทีอาจจะมีโหมด ที วี เอ วี แล้วแต่กล้องนะครับ รวมถึงโหมด Manual นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีเนี่ยโหมดพวกนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง Shutter Speed แล้วก็ช่องรับแสง แล้วก็รวมถึงตัว ISO นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะมี auto ให้ใช้ คราวนี้ถ้าเกิดสำหรับคนที่เพิ่งถ่ายภาพเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจมากไม่เข้าใจ ก็จะแนะนำเว็บไซต์ตัวนี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท exposure tools นะครับ เราลองมาดูกัน เช่น ถ้าเราอยากรู้ถึงการทำงานของ Shutter Speed อย่างที่เป็นเรียกว่าโหมด S หรือโหมด ที วี นะครับ ในหลายในกล้องหลาย ๆ รุ่นนะครับ เราก็มาเลือกที่ Shutter Speed Priority นะฮะ ด้วยโหมดนี้เนี่ยตัวกล้องจะทำการวัดแสง ดูว่าเรา Shutter Speed เนี่ยกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ แล้วก็กล้องจะทำการวัดแสงแล้วไปปรับค่า Aperture หรือช่องรับแสงแล้วก็ ISO เป็นให้ได้ความสว่างที่พอดีโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ควบคุมว่าถ้าเกิด Shutter Speed เร็วเนี่ยเราลองเพิ่มความเร็ว Shutter Speed ไปเป็นสักหนึ่งส่วนพันนะครับ เราจะเห็นว่า ตัว อะไรดีล่ะ ตัวใบพัดเนี่ยเราสามารถที่จะหยุด motion ของเขาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเอา Shutter Speed ช้าลงเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่า เราก็จะได้ภาพของการเคลื่อนไหวของตัวใบพัด ในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นโหมด ที่เป็นการควบคุมช่องรับแสงอัตโนมัติ ในกล้องบางตัวจะเป็นโหมด เอ วี นะครับ หรือว่าโหมด A เราก็จะควบคุมเรื่องของช่องรับแสง นะครับ กล้องจะคำนวณความเร็ว Shutter และ ISO ให้เองอัตโนมัติ ช่องรับแสงเนี่ยจะมีผลต่อความสว่างของภาพ แล้วก็ เรื่องของเขาเรียกว่า depth of field คือความชัดลึกนะฮะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของลักษณะ bokeh นะครับ เนื่องจากช่องรับแสงมีขนาดที่เล็กลงหรือใหญ่ขึ้น ลักษณะของ bokeh ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะฮะ นี่คือ bokeh ที่ช่องรับแสงหนึ่ง เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็คือกว้างสุด นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราหรี่ช่องรับแสงลงไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าเราจะมองพื้นข้างหลังเนี่ยชัดขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงลักษณะของ bokeh เนี่ยมีการเปลี่ยนไป นะครับ อ่า นี้ผมมาถึง เอฟ ยี่สิบสอง เลยนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะฝึกไปให้เข้าใจมากกว่านั้นนะครับ ก็นี่เลยครับโหมด manual นะครับ ในโหมด manual เนี่ยเราจะสามารถกำหนดได้ทั้งความเร็ว Shutter Speed ช่องรับแสง แล้วก็ความเร็วของ ISO เช่นถ้าสมมติผมกำหนดความเร็ว Shutter Speed เร็วมาก นะครับ แล้วก็กำหนดช่องรับแสงที่แคบมาก จะเห็นว่าแสงจะเข้ามาในกล้องได้น้อยมาก ถ้าผมอยากเห็นภาพก็ต้องเพิ่มความเร็ว ISO ให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพ รวมถึงถ้าเกิดผมเพิ่มความเร็ว ISO สูงขึ้นเนี่ย ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า noise เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ลองดูนะครับผมเพิ่ม ปรับช่องรับแสงให้กว้างขึ้น นะครับ ภาพก็จะมีแสงเข้ามา คราวนี้ ISO เนี่ยถ้าเกิดผมเนี่ยลองลด ISO นะฮะ จะเห็นว่าปริมาณ noise เนี่ยจะลดลง แล้วก็ถ้าผมเพิ่ม ISO ปริมาณ noise ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็นี่แหละครับเว็บ Exposure Tools อ่าลองเข้ามาที่เว็บนี้แล้วก็ลองปรับค่าลองศึกษาคิดว่าน่าจะทำให้หลายๆ คนมีความเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่าง Shutter Speed ช่องรับแสง แล้วก็ความเร็วรับแสงได้ดีขึ้น แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ